อ่ะครับเริ่มแล้วนะครับเดี๋ยวรอคนอื่นสักครู่หนึ่ง เริ่มเลยนะเริ่มเลยนะ ฮัลโหลครับ อ่ะตอนนี้สามแล้ว อ่ะตอนนี้มีสี่คนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มถ้าสมมุติมีห้าคนก็น่าจะเริ่มได้แล้วเนอะตอนนี้สี่คนอยู่ ครับสวัสดีครับมันจะดีเลย์สักนิดนึงนะครับ ไม่ทราบว่าเสียงชัดไหมครับ ถ้าชัดกรุณาพิมพ์ตอบมาว่าหนึ่งหรือสองสามก็ได้ ครับสวัสดีครับ อันนี้จะเป็นกันเองเนอะ อ่ะหกคนเจ็ดคนแล้วโอเคงั้นผมเริ่มเลยแล้วกัน เริ่มเลยนะ สวัสดีครับอ่ะผมเริ่มแล้วนะ คือในหัวข้อนี้เราก็จะมาพูดเรื่อง จะทำยังไงให้ Chatbot กับ Facebook เนี่ยมันทำงานด้วยกันได้ มันก็จะมีทั้งหมด4แนวทางด้วยกันอ่ะผมขอพิมพ์นะจะได้เห็น อ่าฮะมันก็จะมี4วิธี นำ Chatbot ให้ ทำงานร่วมกับ Facebook นะครับ ขอบคุณมากครับ part แรกเราก็จะพูดเรื่องเทคนิคและวิธีการนำ Chatbot ให้ทำงานร่วมกับ Facebook Ad เนอะหลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงตอบคำถามแล้วกัน คืออยากถามอะไรสงสัยตรงไหนก็ถามเข้ามาได้นะครับ มันก็จะมี 4 วิธีด้วยกันในการนำ Chatbot เนี่ยให้ทำงานร่วมกับ Facebook Ad วิธีที่ 1 คือการคอมเมนต์ การคอมเมนต์โทษครับ การคอมเมนต์นะครับ เคยไหมที่แบบว่าคอมเมนต์ปุ๊บ แล้วบอทจะไปตอบทันทีเลย อย่างเช่น ผมยกตัวอย่างของ NerdOptimize ละกัน นี่ไงเห็นไหม ที่ผมบอกว่าถ้าคอมเมนต์ว่าอยากปุ๊บ แล้วเดี๋ยว Chatbot จะส่งวิดีโอให้ ถ้าสมมุติมีคนคอมเมนต์ปุ๊บ ผมก็เซตค่าไว้เลยว่าให้ Chatbot เนี่ย มันส่งข้อความชุดหนึ่ง ไปหา user ที่คอมเมนต์ นี่ก็เป็นวิธีที่1นะ ถ้าผมพูดเร็วไปหรือว่าสงสัยตรงไหนก็ถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหยุดอ่านคอมเมนต์สักแป๊บหนึ่งครับ สะสมรายชื่อ 500 กว่าแล้ว ดีมากครับ ถือว่าเยอะเลย ถ้าเริ่มต้นเนี่ย 500 กว่า โอเค วิธีแรกคือคอมเมนต์เนอะ วิธีที่2คือการใช้ URL ใช้ผมขอเรียกว่าเป็น go to แล้วกัน go to เป็น URL เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู อย่างของผมเนี่ยครับ เนี่ยผมจะใช้ go to ตรงนี้ นี่ ถ้าสมมุติคลิกสั่งซื้อปุ๊บ ให้ไปที่ให้ Chatbot ตอบข้อความไปหา user ที่คลิกสั่งซื้อ เช่นผมคลิกปุ๊บนะครับ คลิกปุ๊บ มันก็จะเด้งเข้า Chatbot เลย ให้ Chatbot ไปคุย ยกตัวอย่างคร่าวๆแล้วกัน นี่ Chatbot ก็จะคุยประมาณนี้ ตอบคำถามมานู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็วิธีที่3คือการใช้ keyword reply keyword reply อย่างเช่น user พิมพ์คำนี้มาให้ตอบคำนี้ไปหรือว่า เอ้ย ไม่ใช่ keyword ใช่ keyword reply แล้วก็อีกหรือผมขอใช้เป็น quick reply ดีกว่า quick reply keyword reply หมายความว่า user พิมพ์มาแล้วบอทก็จะตอบไป แต่วิธีนี้มันค่อนข้าง set up ยากหน่อย เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า user จะพิมพ์อะไรมาบ้างใช่ไหมถ้าสมมติเราไม่ได้ set keyword นั้นไว้อะแต่ quick reply หมายความว่าจะคล้ายๆปุ่มให้ user คลิกอะครับ user คลิกคำนี้ปุ๊บก็ให้บอทตอบแบบนี้ไปเลย ส่วนวิธีที่ 4 คือเรียกว่า JSON ละกัน มันเป็นโค้ดชุดหนึ่ง นะเรานำโค้ดชุดเนี้ย ไปใส่ใน Facebook Ad เรา แล้วมันก็จะโฆษณาได้นั่นเอง อาจจะงงเนอะเดี๋ยวค่อยๆมาไล่ทีละวิธีกันแล้วกัน เดี๋ยวเราจะเริ่มที่คอมเมนต์ก่อนนะครับ ตรงนี้มีใครติดอะไรไหมครับ ถ้าไม่ติดแล้วผมไปต่อเลยนะ ถ้าสมมติไม่ติดแล้วรบกวนพิมพ์มาหน่อยละกัน 1 2 3 หรืออะไรก็ได้ ถ้าสมมติใครติดตรงไหนหรืออยากให้ทวน overview อีกรอบหนึ่งผมจะทวนให้อีกรอบหนึ่ง นะครับ ตัวหนังสือเล็กไปไหม นะ ติดไหมครับผม อย่าเพิ่งลบค่ะเดี๋ยวกลับมาดูโอเคครับ เดี๋ยวไม่ลบครับไม่ลบ โอเค อันนี้ถามนิดนึงไม่ทราบว่ามีใครมาจาก broadcast ไหม นะคนน่าจะมาจาก broadcast กันเยอะเนอะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมต่อเลยแล้วกันนะครับ วิธีแรกการ set up วิธีแรกการใช้คอมเมนต์นะครับ อ่ะ ไปที่ ManyChat กัน ไม่ใช่ ManyChat ดิ เพราะว่าจะคอมเมนต์ได้เนี่ย เราต้องสร้างโพสต์ขึ้นมาโพสต์หนึ่งก่อนถูกไหม สร้างโพสต์ขึ้นมาโพสต์หนึ่งก่อน แล้วผมจะให้ Chatbot ส่งข้อความนั้นไป เดี๋ยวผมจะลองสร้างโพสต์ขึ้นมาโพสต์หนึ่งก่อน ดูนะ อะไรก็ได้ เป็น อันนี้เป็นเกี่ยวกับขายสินค้าแล้วกัน ขายสินค้า อ่ะ จุดจุดจุดไป อ่าฮะ ผมก็จะประมาณว่าถ้าอยาก รู้รายละเอียด เพิ่มเติม ให้คอม เมนต์ว่าอยาก นะ อันนี้เป็น test นะ อย่าเพิ่งคอมเมนต์นะ เดี๋ยวเราจะคอมเมนต์พร้อมกัน โอเคไหม ตอนนี้อย่าเพิ่งคอมเมนต์ ผมเขียนไว้ก่อนว่าเป็น test test นะครับ ถ้าอยากรู้รายละเอียดสินค้าให้คอมเมนต์ว่า อยาก ผมจะสร้างโพสต์ก่อน ขั้นตอนแรกในการคอมเมนต์ในการใช้ tool ตัวนี้นะ ต้องสร้างโพสต์ก่อน เนอะเราจะอยู่ขั้นตอนนี้สร้างโพสต์ก่อน อย่าเพิ่งไปคอมเมนต์นะ เพราะ test เฉยๆ อย่าเพิ่งคอมเมนต์ เดี๋ยวจะคอมเมนต์พร้อมกัน โอเคไหม เดี๋ยวเราจะคอมเมนต์พร้อมกัน ผมก็จะไปที่คอมเมนต์ สักอันหนึ่ง จะสร้างไปที่ go to อันนี้เรื่อง flow อะไรผมจะไม่ยังไม่ได้สอนนะครับ เพราะผมเคยสอนไปแล้วล่างๆเนอะ รับเทคนิคด้านล่าง ครับ อย่าเพิ่งลบไลน์ครับ โอเค new go to ให้ไปที่คอมเมนต์ ถ้าสมมติมีติดขัดอะไรตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะครับ เนื่องจากมันเป็นไลฟ์เนี่ยเราก็จะทำกันสดๆเลย มีปัญหาอะไรเราก็จะแก้กันตรงนั้นเลย โอเค ไปที่คอมเมนต์ เอามาอีกรอบหนึ่งนะ ไปที่ go to widget อันนี้ผมลบไปก่อน เผื่อคนไม่ทัน ไปที่ go to widget นะครับ เลือก new go to เลือกเป็น Facebook comment แล้วก็ select post ก่อน นี่ ก็จะเป็นโพสต์ที่ผมไม่ใช่ผึ่ง ผมเพิ่งโพสต์ไปนะครับ นี่โพสต์นี้ เลือกโพสต์นี้ติ๊กถูก เรียบร้อย นี่ แล้วก็ only trigger for comment with this keyword อยาก คำว่าอยาก สวัสดี ผมก็อันนี้หมายความว่าถ้าหลังจากเขาคอมเมนต์ว่าอยากแล้ว เขาจะต้องเจออะไรต่อไปนะครับ หรือว่าจะเอา flow มาใส่ก็ได้ send to everyone who reply ผมเลือกเป็นถ้า send to everyone who reply คือไม่ว่าใครจะคอมเมนต์อะไร มันก็จะตอบให้หมดเลย แต่ผมขอเลือกเป็นอันนี้แล้วกันเนอะลองคอมเมนต์ดู เดี๋ยวผมถ้าผมสมมุติผมกด save แล้วกด active ปุ๊บ ลองคอมเมนต์กันดูนะ เดี๋ยวผมขอเลือก flow เป็นcustom field แล้วกัน ลองดูนะครับ ผมจะกด save activity ก่อน Please set up welcome text แป๊บนึงนะฮะ อันนี้ผมเลือกว่าเป็น test ก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะลองดูวิธีนี้ก่อนว่าวิธีนี้มันจะได้ผลไหม เพราะบางทีมันก็จะมีติดขัดเหมือนกัน บางทีแบบใส่ flow ตรงนี้ไม่ได้ อันนี้ผมเลือก flow เป็นรายละเอียดสินค้าที่ผมเคยทำไว้เนอะไปดูเนื้อหาใน flow คร่าวๆก่อน ผมก็ set flow ไว้ประมาณว่าสนใจสวัสดีครับ สนใจสินค้าตัวไหน A B C D นั่นเอง เดี๋ยวเราลองไปคอมเมนต์กันดูก่อนละกัน ว่าถ้าคอมเมนต์แล้วมันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ ตั้งชื่อก่อน test โอเค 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 เรียบร้อย เดี๋ยวลองคอมเมนต์กันดูนะ ว่าได้ไหมโอเค ลองคอมเมนต์กันดูนะทุกคน ว่า flow จะขึ้นหรือเปล่า ผมขอ refresh อีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับตัวนี้ ลองคอมเมนต์พร้อมกันได้นะ ผมต้องเลือก user ของผมสักครู่นะครับ โอเค ลองคอมเมนต์ดูว่า flow ขึ้นไหม บางทีถ้าไม่ขึ้นแสดงว่า เนื่องจากไอตัวคอมเมนต์น่ะมันต้องคอมเมนต์ว่าอยากนะ ลองคอมเมนต์ว่าอยากดูเห็นไหม ว่าขึ้นไหม ผมไปดูที่ Facebook ผมก่อน เพราะว่าตัวนี้เนื่องจากมันเป็นตัวเบต้า เห็นไหมมัน ไม่ขึ้น เพราะว่าทำไมรู้ไหมครับ มันไม่ขึ้น flow ที่ผม set up ไว้ มันไม่ขึ้น flow ที่ผม set up ไว้ตัวนี้ เห็นไหมมันขึ้นแค่สวัสดีครับ test เพราะว่าเนื่องจาก มันเป็นตัว beta อยู่เลยอ่ะ มันก็เลยแบบบางฟีเจอร์หรือการ opt in action เนี่ยมันเลยใช้ไม่ได้ โอเค ผมมีวิธีแก้ครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้พร้อมกันนะ อันดับแรกผมจะลบโพสต์นี้ไปก่อน ลบไปก่อน ตอนนี้มันขึ้นแค่สวัสดีครับเนอะแต่ว่ามันยังไม่ใช่สิ่งที่เราจะใช้ จะลองสร้างอีกรอบหนึ่งก่อน ที่คอมเมนต์ สักครู่นะครับ ผมจะเอา flow ตัวเมื่อกี้เปลี่ยนให้เป็นลิงก์แทน อันนี้จะไปขั้นหัวข้อที่2แล้วแต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะกลับมาทวนอีกรอบนึง แต่พอดีหัวข้อแรกคอมเมนต์เนื่องจากมันจะมีปัญหานิดหน่อย เราต้องใช้หัวข้อที่2 โดยการทำ flow เนี่ยให้เป็นรูปแบบ URL นั่นเอง ผมขอตั้งชื่อว่า test 2 เดี๋ยวอันนี้ผมจะกลับมาทวนให้นะ อันนี้ขอไปแบบเร็วๆนิดนึง มันขอสด เราได้มาแล้ว กด save เราได้ลิงก์มาแล้ว Copy ก่อน จากนั้น เหมือนเดิม เนื่องจาก beta เนี่ยมันจะยังใช้อะไรได้ไม่มาก select post ก่อน เอาใหม่ เอาใหม่ เลือกโพสต์นี้ โอเค ว่าอยาก ครับ อันนี้ก็จะเป็น รบกวนคุณนะ จะใส่ชื่อทุกคนเข้าไป กดที่ลิงก์ นี้เลยครับ ทันไหม ทันไหม เซฟนะ Active แล้วเดี๋ยวเราลองไปคอมเมนต์กันอีกทีหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ opt in action เนี่ย ตอนนี้ Facebook Comment เนื่องจากเป็นตัว beta นะ มันจะใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้วิธีที่มันพลิกแพลงนิดนึง นะครับ เดี๋ยวจะลองคอมเมนต์อีกรอบหนึ่ง โทษทีนะครับที่ติดขัดพอดีเนื่องจากมันเป็นตัว beta เด้อ คือบางทีผมก็ทำติดบางทีก็ทำไม่ติดแต่ครั้งนี้ผมก็เลยแปลง welcome message ให้เป็นไอ้นี่แทน